หากเรามองผ่านหน้าสื่อเนี่ย Mark Zuckerberg มักไม่ค่อยได้รับเครดิตนะครับในเรื่องการบริหารธุรกิจของเขาสักเท่าไหร่ เพราะดูเหมือนว่าสื่อเองเนี่ยจะมองไปในสิ่งอื่นรอบๆตัวเขาซะมากกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นความหลงใหลในศิลปะการต่อสู้ของเขาเอง การทะเลาะกับอีลอน มัสก์รวมถึงปัญหาต่างๆนะครับที่ถาโถมเข้ามาใน Facebook ช่วงหลัง ทั้งการฟ้องร้องจากรัฐในอเมริกาหลายแห่งนะครับที่กล่าวหาว่า Meta เองเนี่ยมีเจตนาจะทำให้ผู้ใช้โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยติด Facebook และ Instagram อย่างงอมแงม หรือช่วงก่อนหน้านี้เองนะครับ Zuckerberg เองก็โดนถล่มอย่างหนักจากเหล่านักลงทุนนะครับโดยกล่าวหาว่าเขาเองเนี่ยได้ทำลายธุรกิจหลักไปพร้อมๆกับการใช้จ่ายเงินอย่างฟุ่มเฟือยไปกับความฝันลมๆแล้งๆของเขาในโลกของ Metaverse นะครับแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ถึงแม้บริษัทจะเปลี่ยนชื่อเป็น Meta เองก็ตาม Mark Zuckerberg กำลังที่จะเดิมพันครั้งยิ่งใหญ่กับเทคโนโลยี AI เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับผมดนทลาดลจากดดนบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับรายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับ วันนี้มาพูดถึงพี่ Mark Zuckerberg กันอีกครั้งหนึ่งนะครับมาเป็นข่าวล่าสุดหลังจากการเปิดตัวโมเดล AI ใหม่ของทาง Meta นะครับนั่นก็คือ Llama 3 ซึ่งโอ้โหมีกระแสออกมานะครับว่าโอ้โหมันจะล้ม ChatGPT Gemini ของ Google ได้หรือไม่นะครับรวมถึงมันมีผลต่อเรื่องการเติบโตในอนาคตของแพลตฟอร์มในเครือ Meta อย่างไรนะครับทาง Mark Zuckerberg เองเนี่ยก็มีการกล่าวร่ายยาวนะครับมีคำประกาศที่ออกมาส่ง message โดยตรงถึงผู้ถือหุ้นของ Meta นะครับที่ทำการอธิบายถึงการตัดสินใจของเขานะครับในการทุ่มเงินหลายหมื่นล้านดอลลาร์เพื่อลงทุนในเทคโนโลยีด้าน AI ที่มันจะให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าแน่นอนนะครับ แม้หลังจากผลประกอบการไตรมาสล่าสุดที่ออกมานะครับที่เปิดเผยไตรมาสแรกของปี 2024 เนี่ยทำให้ราคาหุ้นของ Meta เนี่ยลดลงไปมากกว่า 15% นะครับแต่ทาง Mark Zuckerberg เองเนี่ยก็มองว่ามันมีความผันผวนมากมายนะครับใน หุ้นของพวกเขานะครับ พวกเขาใช้เงินไปเป็นจำนวนมากนะครับในการลงทุนแล้วก็สร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ แต่ว่าตอนนี้มันอาจจะยังไม่เห็นรายได้ที่ชัดเจนนักนะครับ และทาง Mark Zuckerberg เองเนี่ยต้องการขับเคลื่อนบริษัทด้วยเทคโนโลยี AI ใหม่นะครับ โดยเฉพาะเทคโนโลยี Generative AI นะครับที่อาจมีเม็ดเงินลงทุนสูงถึง 40,000 ล้านดอลลาร์ภายในปีนี้นะครับ แน่นอนว่าการแข่งขันในเรื่องของโมเดล AI ค่อนข้างดูเดือดมากๆนะครับ เพราะว่าบริษัทยักษ์ใหญ่แทบจะทั้งหมดในตอนนี้เนี่ยก็หันมาทุ่มเททรัพยากรทั้งบุคคล ทั้ง resource เครื่องมือ พวกเซิร์ฟเวอร์ต่างๆนะครับเพื่อแข่งขันในเทคโนโลยี AI ใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของ Microsoft นะครับ โอ้โห ลงทุน เป็นแสนล้านเหรียญสหรัฐนะครับ แล้วก็ทุ่มทุนให้กับ OpenAI เป็นอย่างมาก Google เองเนี่ยก็ไม่คิดจะยอมแพ้แน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้าพูดถึงเทคโนโลยี AI เนี่ยพวกเขามาก่อนการกว่าใครนะครับ พวกเขาเปิดตัวเทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างนะครับ ทั้ง Voice Assistant เอง หรือว่าการเข้าซื้อกิจการของ Google DeepMind นะครับ ซึ่งมันเป็นเหตุผลสำคัญมาก ๆ นะครับ ที่ทำให้ OpenAI มันเกิดขึ้นมานะครับ เพราะว่ากลุ่มคนที่มารวมตัวกันในตอนนั้นนะครับ ในตอนนั้นมีทั้ง Elon Musk เองนะครับ หรือ Sam Altman นะครับ ก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้ง OpenAI ที่มองว่า Google เนี่ยจะครองโลกแน่นอนนะครับ หากไม่ทำอะไรบางอย่าง มันจึงเกิดโมเดลของ OpenAI ขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร แต่ว่าสุดท้ายก็มีการทะเลาะกันนะครับ Elon Musk เคยที่จะยึดองค์กรนี้ แต่ว่าก็ถูกขับออกไปในท้ายที่สุด หรือมีดราม่าโห การรัฐประหารเกิดขึ้นในองค์กรนี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันคือผลประโยชน์ที่มหาศาลมากๆของเทคโนโลยี AI และไม่ใช่เพียงแค่ผลประโยชน์ในเรื่องของเงินตราเพียงเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องของอำนาจในการผูกขาดเทคโนโลยีดังกล่าวนี้นะครับ ใครได้ไปเนี่ยโอ้โห มันเป็นอำนาจที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ สำหรับการเปิดตัว Llama 3 ของทางฝั่ง Meta นะครับ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ พวกเขาต้องการพัฒนาเทคโนโลยีที่จะให้ทัดเทียมเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าอยู่ในตอนนี้อย่าง GPT-4 ซึ่งผลิตภัณฑ์ต่างๆของ Meta เองเนี่ยก็ได้รับประโยชน์นะครับจากเทคโนโลยี AI อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เราแทบจะใช้กันโดยไม่รู้ตัวแพลตฟอร์มทั้งหมดของ Meta เองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram WhatsApp เองนะครับมี AI เข้ามาเกี่ยวข้องในทุกๆส่วนนะครับ ทั้งเรื่องฟีดในแพลตฟอร์มหลัก หรือเรื่องการโฆษณานะครับที่ทำให้มันมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับโห Meta เคยมีปัญหามากๆนะครับกับการที่ไปมีปัญหากับ Apple ที่ทำการบล็อกนะครับไม่ให้ทาง Facebook เองเนี่ยเข้าถึงข้อมูลพฤติกรรมของผู้ใช้นะครับ ตอนนั้นเองนักลงทุนก็ค่อนข้างวิตกนะครับกับอนาคตของ Meta เพราะว่า พวกพฤติกรรมข้อมูลต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับในการให้ผู้ลงโฆษณาเนี่ยสามารถยิง ad โฆษณาได้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับมันก็มีช่วงหนึ่งนะครับที่ทำให้ผู้ลงโฆษณาเนี่ยโหยิง ad ไปแล้วไม่ค่อยคุ้มนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยเข้าสู่กลุ่มเป้าหมายที่แม่นยำเหมือนเคย แต่สุดท้ายนะครับทาง Mark Zuckerberg เองเนี่ยก็มีการปรับตัวนะครับนำเอาเทคโนโลยี AI เนี่ยมาประยุกต์ใช้เพิ่มมากขึ้นนะครับแทนที่จะไปพึ่งพฤติกรรมในการเก็บข้อมูลจากผู้ใช้งานจาก device หรือว่าจากแพลตฟอร์มเป็นหลัก พวกเขาก็หันมานำเอาเทคโนโลยี AI เนี่ยเข้ามาพัฒนาให้การยิงโฆษณาต่างๆเนี่ยมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการลงทุนใน AI ของเครือข่ายแพลตฟอร์มของ Meta เองเนี่ยมันก็ค่อนข้างคุ้มค่านะครับ แม้จะใช้เม็ดเงินจำนวนมหาศาล แต่ว่าเราก็เห็นผลิตภัณฑ์หลาย ๆ อย่างนะครับ มี การพัฒนาขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ฟีเจอร์ Imagine ของ Meta AI นะครับที่ทำให้เราสามารถดูภาพที่คมชัดได้เร็วขึ้นนะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ยโอ้โหมันอาจจะไม่ได้เห็นภาพที่คมชัดมากนะครับหรือว่าการส่ง message เมื่อก่อนเนี่ยเราก็แทบจะไม่ได้ส่งรูปที่มีความละเอียดสูงนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยมันสามารถทำได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับก็อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะครับว่า Mark Zuckerberg เองเนี่ยได้รับเครดิตน้อยมากๆนะครับในเรื่องการบริหารธุรกิจของเขานะครับซึ่งถ้าไม่มีความคิดแบบ bias มองในแง่มุมของธุรกิจล้วนๆเนี่ยความสามารถของ Zuckerberg จากผลงานที่ผ่านมาเนี่ยมันแทบไม่ต่างจากสัตยานาเดล่าทำกับ Microsoft หรือว่าทิมคุกสามารถทำกับ Apple ได้เลยด้วยซ้ำนะครับแม้ภาพลักษณ์เขาจะเป็นคนดูเนิร์ดๆนะครับ แต่การบริหารธุรกิจของ Mark Zuckerberg เนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่เป็นสองรองใครนะครับเขาตัดสินใจทางธุรกิจครั้งสำคัญหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าเขาเองเนี่ยมีสิทธิ์ในการลงคะแนนเสียงโดยรวมของบริษัทสูงถึง 58% นะครับเขาจึงสามารถแก้ไขปัญหาทางธุรกิจได้โดยแทบไม่ต้องฟังเสียงของผู้ถือหุ้นเลยด้วยซ้ำนะครับ Mark Zuckerberg เนี่ยได้ทำการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์บริษัททางด้านเทคโนโลยีนะครับเมื่อปี 2022 เนี่ยเขาได้ลดค่าใช้จ่ายของ Meta และปลดพนักงานออกไปเป็นจำนวนมากนะครับและเพื่อให้ทันต่อโลกที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับเทคโนโลยีอย่าง ChatGPT ของ OpenAI ที่สร้างความตื่นเต้นให้กับแวดวงเทคโนโลยีนะครับ Mark Zuckerberg เองเนี่ยก็ปฏิวัติองค์กรใหม่โดยมุ่งเป้าไปที่เทคโนโลยีเป็นหลักนะครับเพื่อใช้ในการกระตุ้นธุรกิจหลักของบริษัทนะครับ นิก เคลกที่เป็นที่ปรึกษาที่มีความใกล้ชิดกับ Zuckerberg เนี่ยได้อธิบายไว้อย่างน่าสนใจว่าเจ้านายของเขาเนี่ยไม่ชอบให้คนรอบตัวมาตะโกนด่าเขานะครับเช่นเดียวกับเหล่าวิศวกรส่วนใหญ่นะครับ Mark Zuckerberg เองเนี่ยชอบที่จะแยกแยะปัญหาที่เกิดขึ้นกับส่วนประกอบต่างๆและตัดสินใจเกี่ยวกับแนวทางที่จะใช้ในการปฏิบัติเพื่อแก้ปัญหาได้จริงๆนะครับ จะเห็นได้ว่าปัญหาที่ผ่านมา Meta เองเนี่ยได้ผลาญเงินไปมากมายนะครับกับโครงการที่เกี่ยวข้องกับ Metaverse นะครับซึ่งแน่นอนว่า Zuckerberg ก็มองว่ามันเป็นแผนระยะยาวของเขานะครับแต่มันก็ส่งผลต่อแผนระยะสั้นของบริษัทเช่นเดียวกันจึงต้องตัดสินใจเปลี่ยนแปลงองค์กรครั้งสำคัญนะครับการปรับแผนลงทุนระยะยาวโดยเน้นที่เกี่ยวข้องกับ AI เป็นหลักไม่ใช่ Metaverse เนี่ยมันเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญที่ถูกต้องมากๆนะครับของ Zuckerberg เมื่อ ChatGPT ได้รับความนิยมอย่างก้าวกระโดดในภายหลังนะครับซึ่งมันไม่เพียงแค่การลงทุนครั้งใหญ่หรือว่าการสร้างโมเดลใหม่ๆอย่าง Llama 3 ที่เพิ่งเปิดตัวออกมานะครับเพราะว่า Meta เองเนี่ยใช้เวลาหลายปีมาแล้วนะครับในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้าน AI ซึ่งแทนที่จะสร้างแชทบอทแบบที่เจ้าอื่นๆทำกันนะครับ Zuckerberg ได้มองหาวิธีการใช้ AI เพื่อปรับปรุงการมีส่วนร่วมของผู้ใช้งานในแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็ทำให้ธุรกิจโฆษณาเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นคือถ้าเทียบกับสตาร์ทอัพหลายๆแห่งนะครับที่ดูโมเดล ผลาญเงินในช่วงแรกๆนะครับแล้วก็คิดจะสเกลตลาดให้ได้มีขนาดใหญ่นะครับสุดท้ายก็ล้มเหลวไปหลายรายแล้วนะครับมันแทบจะไม่มีสตาร์ทอัพยุคหลังๆที่สามารถทำได้ในสเกลเดียวกับสิ่งที่เครือ Meta ทำแล้วนะครับตอนนี้ เพราะฉะนั้นด้วยทรัพยากรทั้งเรื่องเงินทุนเรื่องบุคลากรต่างๆนะครับมันก็น่าสนใจในเรื่องของอนาคตนะครับของบริษัทในเครือเมตาเองแม้ผลประกอบการไตรมาสล่าสุดเนี่ยถึงแม้มันจะดูดีนะครับแต่ว่ากลับกลายเป็นว่ามูลค่าหุ้นของพวกเขาเนี่ยลดลงสูงมากๆนะครับสูงถึง 15% เลยทีเดียวเนี่ยก็เป็นตัวเลขที่น่าตกใจมากๆนะครับแต่ถ้ามองถึงประวัติที่ผ่านมาของเขาเองนะครับในการสร้างรายได้จากผลิตภัณฑ์ของพวกเขาเมื่อมันมีสเกลที่เพียงพอเนี่ยตอนนี้เนี่ยทาง Mark Zuckerberg เองเนี่ยก็ไม่ได้กล่าวนะครับว่าเทคโนโลยี AI ที่ลงทุนไปเยอะๆเนี่ยเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมของมันเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อใดนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพวกเขาไม่ยอมแพ้อยู่แล้วนะครับในการสร้างโมเดลชั้นนำเพื่อแข่งขันกับบริษัทอื่นๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องสมเหตุสมผลอยู่แล้วนะครับที่บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่อย่างเมตาจะทำอย่างนั้นนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ย Zuckerberg เองก็มองว่ามันเป็นการลงทุนระยะยาวที่ดีต่ออนาคตของบริษัทและสุดท้ายจะผลักดันให้เมตาเติบโตขึ้นไปได้อีกขั้นในท้ายที่สุดนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของ Mark Zuckerberg กับการพลิกบริษัทมาลงทุนขนาดใหญ่ในเทคโนโลยี AI ใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ